ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยอุตสาหกรรมจังหวัดได้ลงพื้นที่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะได้ลดทำการตรวจน้ำเสียในบ่อลูกรังหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านกว่า แปดสิบ หลังคาเรือนเลยทีเดียวค่ะ นายณรงค์ครองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายสุรพลชาวมาศอุตสาหกรรมจังหวัดพร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบน้ำเสียกับชาวบ้านหมู่ที่สี่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอโพธารามนำน้ำเสียจากของหมักดองมาแอบทิ้งลงในบ่อลูกรังบริเวณหมู่ที่สองตำบลเขาชะงุ้มซึ่งส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่และพระภิกษุสงฆ์วัดเขาแหลมกว่า แปดสิบ หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคอย่างหนักซึ่งจากการตรวจสอบพบมีกรดด่างค่าความเค็มสูงจนไม่สามารถนำน้ำไปทำการเกษตรและอุปโภคได้ซึ่งเมื่อต้นพบว่าในบ่อลูกรังมีสีม่วงเข้มและมีกลิ่นน้ำเน่าเหม็นและที่ขอบบ่อก็มีคราบสะเก็ดเกลือขึ้นโดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปดได้นำน้ำไปตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำก็พบว่ามีค่าของความเค็มเกินมาตรฐานอย่างไรก็ตามทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาที่ดินเก็บตัวอย่างน้ำและดินตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนน้ำเสียให้เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมไปดำเนินการหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไป
ที่เอามาทิ้งอะ อ๋อเหรอครับ กลัวมันจะไม่รับอะสิ
ไอ้นี่น้ำ
เค็มไหมพี่
ไอ้นี่น้ำนี่ไม่ใช่เหรอ
ครับครับตรงไหนเดี๋ยวหนูเนี่ยตรง
เค็มเนี้ย
ไอ้น้ำจาก
ไหนครับอ๋อนั่นเป็นไม่
อันนี้ชิมแล้วชิมแล้ว